ถ้าเราเห็นนะครับปลุกปั่นให้ผู้คนลุกขึ้นมาขัดแย้งแตกแยกลงมือเผาบ้านเผาเมืองทำผิดกฎหมายสุดท้ายเรียกร้องขอให้อภัยให้แก่พวกเขาไม่ใช่การขอกันดีๆแต่เอาอำนาจของความเป็นรัฐบาลและเสียงส่วนใหญ่ในสภาจะผลักดันกฎหมายก่อนที่จะไปถึงว่าเขาจะล้างผิดเขาจะขอสู่ขอขออภัยกันอย่างไรขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์แก้วสรรอติโพธิฟื้นความหลังของการ ลงแขกประเทศไทยครับ
สิงหาคมนี่ คงเป็นที่แน่นอนนะครับว่า มันมีกฎหมายที่ตั้งชื่อไว้ต่างๆนานาว่าปรองดองบ้าง นิรโทษกรรมบ้าง แต่ทั้งหมดนี่ใช้คำง่ายๆกันแล้วกันนะฮะว่า มันเป็นกฎหมายล้างผิด ความผิดเนี่ยมันใช้กฎหมายล้างได้ยังไง มีการกระทำอะไรบ้างที่เกิดปัญหา จน มาถึงปัจจุบัน คงต้องเริ่มตั้งแต่ปี สี่สี่ นะครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ เป็นความตกต่ำ นะฮะใน ในความหวัง ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะพาประเทศไปได้หรือไม่ คุณทักษิณก็ได้สร้าง พรรคไทยรักไทยขึ้นมา ได้กว้านเอาผู้กว้างขวาง ตามชุมชนต่างๆทางการเมืองเนี่ยซื้อมาเป็นสส แล้วก็ขึ้นมาครองอำนาจ มันก็ มันก็เริ่มมีความผันแปรทางการเมืองเกิดขึ้นและมีมูลคดีที่ปรากฏเนี่ยดังต่อไปนี้ นะครับ คุณปูคงจำได้ คดีหนึ่งจนบัดนี้เนี่ย มันเกิดมูลคดีตั้งแต่รัฐบาลทักษิณหนึ่งกับสอง
ครับ
นะครับมันเกิดมูลคดีขึ้น ในระบบตรวจสอบ แต่พอรัฐประหารแล้วเนี่ย รัฐประหารตอนนั้นเนี่ยมันรัฐประหารแบบ คิดแบบอียิปต์ บอกอยู่ไปเดี๋ยวคนก็ปะทะกันมีเหลืองมีแดงเป่านกหวีดรีบร่างรัฐธรรมนูญซะ เอาขิงแก่ขึ้นมา
เฝ้าไว้ก่อน
เป่าไว้ก่อนร่างรัฐธรรมนูญหนึ่งหนึ่งปี อันนั้นมันเป็นการเป่านกหวีดบอกหยุดนะหยุดนะ เสร็จแล้วเขาก็ ต้องการจะให้กฎหมายทำงาน เป็นแค่นั้นเองนะฮะ เพื่อให้กฎหมายทำงานว่าในช่วง สี่สี่ สี่เก้า เนี่ย ระบบการตรวจสอบเนี่ยมันหยุดหมดนะฮะ
ครับ
ปปชเนี่ยเขายัดคนเขาลงหมดนะครับ นะศาลรัฐธรรมนูญชุดสองเนี่ยเกินครึ่งนะครับ มันมันมีคดีที่ค้างอยู่ นะในสตงใน ดี เอส ไอ ในแบงก์ชาติ นั้น ผมเป็น ผมเป็นคนหนึ่งที่ได้เป็นคตส เขาเลือกคนที่มีพฤติกรรมในอดีตว่าไม่กลัวทักษิณ ว่าช่วยเอาอำนาจปปชเนี่ย ไปไต่สวนหน่อยสิถ้าพบมูลความผิดเอาไปส่งศาล มันคอรสก็ทำงานในช่วงรัฐบาลสุรยุทธ์แล้วก็ช่วงปลายรัฐบาลสมัคร นะครับแล้วก็ป้อนคดีไปถึงศาล
ครับอาจารย์แก้วสรรครับคอตสทำงานอย่างเอ่อเป็นเอกเทศหรือว่าทำงานภายใต้อำนาจของกฎหมายฉบับใดฮะ
ก็เป็นแต่เพียงตั้งขึ้นมา
ครับ
ว่าจงเป็นปปชเฉพาะเรื่อง เอาอำนาจปปชไปใช้
ครับ
เห็นมีมูลก็เรียกเข้ามาไต่สวนให้เขาชี้แจงโต้แย้ง ถ้าชี้แจงไม่ได้ ก็ส่งฟ้องศาลส่งอัยการแล้วฟ้องศาล
ครับ
เพราะปปชตอนนั้นเนี่ยผมเรียนตรงๆทำคดีขาดอายุความเนี่ยเต็มไปหมดคดีมันเข้ายาวเหยียดไปหมดเลย มันถ้าคุณถ้าเราต้องการที่จะเคลียร์ปัญหารัฐบาลทักษิณเนี่ย ถ้าให้ปปชทำนะตอนนี้ยังไม่ได้ฟ้องสักคดีรับรอง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตั้งขึ้นมาเพื่อให้เป็นปปชเฉพาะกิจ
ไม่ได้ใช้อำนาจพิเศษอะไร
ไม่
ครับ
นะฮะแล้ว ใช้กระบวนการเหมือนปปชทุกอย่าง
ครับ
นะฮะทุกอย่างเลยมันคดีมันก็ฟ้องศาลไป ฟ้องศาลศาลยกฟ้องเกือบทั้งคดีก็มีอย่างเช่นคดีสลาก นะฮะออกหวยสามตัว
ครับ
ก็ผิดกฎหมายแต่มันเราไม่พบทุจริต นะก็เลิกไปก็มี กล้ายางก็โดนแค่หนึ่งคน นะหลักฐานมันมันไม่ถึงว่าเป็นฮั้วหรือไม่ฮั้ว มันเป็นในเพียงการทำผิดระเบียบ มันอะไรที่มันมันเป็นผิดระเบียบแล้วศาลบอกไม่ชัดเนี่ยเขาปล่อยหมด
ครับ
นะฮะ แต่พอมาคดียึดทรัพย์เนี่ย นะฮะ ตรงนี้เนี่ยพอเขาเอา ยกเอาหุ้นชินคอร์ป ไปขายเทมเซก ตรงนั้นน่ะมันถึงเกิดเรื่องขึ้นมา
อืม
นะถึงได้เกิดการขุดหลักฐาน จนพบคอร์รัปชัน จากหุ้นชินคอร์ปเนี่ยเป็นพวงเลย
แล้วก็เพราะเหตุนี้แหละเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่สุดที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาแล้วทำท่าว่ามันจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นในประเทศ
ฮะ แล้วเรื่องนี้เรียนเรียนพี่น้องตรงๆเลยนะฮะ พยานเอกสารทั้งนั้นนะ ไม่ไม่ได้แกล้งเลยนะ เอาหลักฐานการจัดการหุ้นมาทั้งหมดหลักฐานว่าเงินปันผลมาทั้งหมดเราไล่ดูซิว่าหุ้นมันอยู่กับใครเงินปันผลเนี่ยบอกขายให้ลูกให้น้องสาว มันไหลกลับคืนไปหาผัวเมียคู่นั้นตลอดเวลา แล้วจะให้ผมทำยังไง ก็หลักฐานมันเป็นอย่างเงี้ย
หลักฐานมันพูดว่าอย่างนั้น
นะเพราะถ้าอะไรที่หลักฐานมันชัดมันเจน แล้วมีห้าคดีมีมาตรการเอื้อประโยชน์ให้ชินคอร์ปกฤษฎีกาเขาท้วงก็ไม่ฟัง เพราะตอนนี้มันมีคดีค้างอยู่ใน ในศาลเนี่ย
อีกสี่คดี
นะฮะอีกสี่คดี กลุ่มแรกก็คือคุณ ซุกหุ้นใช่ไหม ตอนคุณเข้าเป็นนายกคุณไม่บอกใช่ไหม คุณเข้าคุณออกจากรัฐมนตรีในกี่ครั้ง นะครับ สิบสามครั้งใช่ไหม ครั้งละสามปีใช่ไหม สิบสามคูณสาม สามสิบเก้าปีจำคุก แล้วผมยืนยันนะฮะไม่มีสิทธิ์สู้ เพราะคำพิพากษาผูกพันคุณทักษิณไปแล้วในคดียึดทรัพย์ว่าคุณซุกหุ้นเสียงเก้าสิบ
ครับ
ถ้าคุณทักษิณกลับมาเนี่ยนะฮะไอ้สองปีที่หนีไปเนี่ยกระจอกนะฮะสามสิบเก้าปีนี่รออยู่แล้วรับรองรออยู่แล้ว ไม่รอดด้วยแน่นอน นะฮะ รออยู่แน่นอน แล้วก็ยังมีคดีที่สั่ง ที่สั่งให้ปล่อยพม่ากู้เพื่อจะซื้อสินค้าชินแซทซึ่งเป็นตัวเองเป็นเจ้าของบริษัท ไอ้นี่ก็หลักฐานชัดเจน คุณสุรเกียรตินี่ กลับคำไม่ได้แน่นอน ตัวนี้โทษก็ไม่มากครับหนึ่งห้าเจ็ดประหารชีวิตขั้นสูง เพราะฉะนั้นมันในขณะเดียวกันมันมีคดีของ บริวารเขาอีกคดีเอื้ออาทรเนี่ย นะฮะฝูงนี้นะตั้งสามสิบกว่าคนนะฮะ สุมหัวกันเนี่ยเสียหายกันพันสี่ร้อยกว่าล้านเนี่ย แล้วมันมีคดีพวกสวามิภักดิ์นะฮะแล้วติดอยู่ในบ่วงกรรมด้วยเนี่ย ทั้งคดีกลุ่มนี้นี่นะครับ ที่เขาเป็นเป้าหมายที่ ทักษิณต้องการก่อนเพื่อนคือคดีนี้
อืม
คือคดีนี้แล้วเป็นคดีที่พวกเขาโดนเท่านั้นฮะแดงไม่เกี่ยว
<coughs> ครับ
คนอื่นไม่เกี่ยวด้วยไม่เกี่ยวกับการเมืองอะไรทั้งสิ้น นะแต่โกงแล้วเขาจับได้แล้วคาศาลอยู่ถ้าปล่อยศาลตัดสินเมื่อไหร่มันตาย ขอโทษเดี๋ยวนพดลหาว่าพูดไม่สุภาพอีก
<laughs> แสดงว่าที่ทักษิณใช้คำว่ากลับบ้านในเพียงเพื่อให้มันน่าสงสารแต่จริงๆคือกลับมาเข้าคุกถูกไหมฮะ
ถ้ากลับถ้าไม่แก้กฎหมายก่อนนะฮะ
ครับ <laughs>
มันเขาเขา เขาอยากกลับบ้านแน่นอนแต่สิ่งที่เขาขอไม่ได้ขอกลับบ้าน เขาขอว่าขอเขาให้ตัวเขาอยู่เหนือกฎหมายได้ไหม
ได้ไม่ได้ครับได้ไหมฮะ
เท่านั้นเอง
ยอมไหมครับ
โอเคนะ
ประชาชนจำนวนมากเข้าร่วมภารกิจกู้ชาติ สี่ กุมภาพันธ์ แม้จะมีการเปลี่ยนสถานที่ชุมนุมจากสนามหลวงมาเป็นลานพระบรมรูปทรงม้า ทำให้สังคมไทยตื่นตัว และหันมาตรวจสอบรัฐบาลทักษิณ ทั้งในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน ทุจริตคอร์รัปชัน และการจาบจ้วงสถาบันเบื้องสูง ซึ่งเป็นคำถามที่ไร้คำตอบจากรัฐบาล
อย่างนี้เขาเรียกว่า ไม่สร้างสรรค์
จากภารกิจกู้ชาติขยายวงกว้างออกไปและแปรสภาพเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยภายใต้การนำของห้าแกนนำพลตรีจำลองศรีเมืองนายพิภพธงชัยนายสนธิลิ้มทองกุลนายสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์และนายสมศักดิ์โกไสยสุข ขณะที่นายสุริยสัยกตศิลาเป็นผู้ประสานงาน เสียงตอบรับจากประชาชนที่ร่วมกันขับไล่พันตำรวจโททักษิณมีมากจนทำให้รัฐบาลเริ่มกลัวกระแสประชาชนแต่ก็มีความพยายามจะดับกระแสต่อต้านนี้ด้วยการนำปัญหาการขายบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นให้แก่กองทุนเทมาเซกของสิงคโปร์ซึ่งถือเป็นการขายสมบัติของชาติเข้าสู่การอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติของรัฐสภา
น้อมรับด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
แต่ยังไม่ทันที่การอภิปรายจะมีขึ้น
ทีนี้ก็ต้องขอกราบอภัยพี่น้องอีกครั้งหนึ่งว่า
พันตำรวจโททักษิณได้ตัดสินใจยุบสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
ต้องขอพี่น้องออกมาใช้สิทธิ์ เลือกตั้ง ใช้สิทธิ์
โดยมีพระราชกฤษฎีกายุบสภา
กำหนดทิศทางประชาธิปไตยของประเทศอีกครั้งหนึ่งนะครับ
และกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่สองเมษายน
ผมก็ขออภัยและขอขอบคุณอีกครั้งครับ
อันเป็นการลงจากอำนาจท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าหนีการตรวจสอบซึ่งทำให้ฝ่ายค้านพรรคประชาธิปัตย์พรรคชาติไทยพรรคมหาชนประกาศคว่ำบาตรไม่ส่งผู้สมัครสสในการเลือกตั้ง ประชาชนซึ่งติดตามการเมืองนับแสนออกมาชุมนุมและปักหลักค้างแรมกับพันธมิตรในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ผลการเลือกตั้งสสในวันที่ สอง เมษายนคือการยืนยันว่าพรรคไทยรักไทยเสื่อมความนิยมลงแล้วด้วยเสียงโนโหวตและบัตรเสียจากความจงใจรวมกันมากกว่า สิบสาม ล้านใบ ขณะที่เสียงสนับสนุนลดลงเหลือเพียง สิบหก ล้านเสียงส่วนอีก สามสิบเก้า เขตในภาคใต้ก็ไม่ผ่านเกณฑ์ร้อยละยี่สิบซึ่งส่งผลให้พันตำรวจโททักษิณต้องประกาศไม่รับตำแหน่งทางการเมืองแต่ก็ไม่ได้ช่วยคลี่คลายวิกฤตการเมืองที่เกิดขึ้นตรงข้ามกลับเป็นตัวเร่งความแตกแยกในสังคมให้รุนแรงขึ้น ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในช่วง หก ปีที่พันตำรวจโททักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นั้นตรงข้ามกับนโยบายทำสงครามกับการทุจริตคอร์รัปชันอย่างสิ้นเชิงเฉพาะที่มีการตรวจสอบในคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากการยึดอำนาจวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มี สิบสอง คดีที่อยู่ในการตรวจสอบ นอกจากนี้ยังมีผลการสอบสวนของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาสอบสวนและศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตวุฒิสภาที่พบว่ามีการทุจริตในรัฐบาลทักษิณหลายรูปแบบทั้งการทุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการการทุจริตการให้สัมปทานการทุจริตการจัดซื้อจัดจ้างและ การทุจริตโดยนโยบาย นั่นจึงเป็นที่มาของการยึดอำนาจในคืนวันที่ สิบเก้า กันยายนของคณะบุคคลในนามคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.มีผู้บัญชาการทหารบกพลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินเป็นหัวหน้าคณะ โดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดทหารเรือทหารอากาศผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติร่วมคณะ
ธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ซึ่งประกอบด้วย ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เข้าควบคุมพื้นที่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลไว้ได้แล้ว โดยไม่มีการขัดขวาง เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง จึงขอความร่วมมือ พี่น้องประชาชน ให้อยู่ในความสงบ และขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณที่นี้ด้วย
สิ้นประกาศแถลงการฉบับที่หนึ่งของคปคในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีกลางดึกวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงเป็นการปิดฉากสิ้นสุดอำนาจการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบสาม ของไทยที่ชื่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอย่างสิ้นเชิง โดยเหตุผล สี่ ข้อของคณะปฏิรูปการปกครองในการยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณคือ หนึ่ง การบริหารราชการที่ก่อให้เกิดความแตกแยก สอง แทรกแซงการทำงานขององค์กรต่างๆ สาม ทุจริตคอร์รัปชัน และ สี่ หมิ่นเหม่ต่อการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ คปคประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแล้วเปลี่ยนสถานภาพเป็นคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติหรือคมช.ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาล ตั้งสภานิติบัญญัติแห่งชาติในเวลาอันรวดเร็วเพื่อเริ่มกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรรวมถึงการเปิดฉากการตรวจสอบกรณีทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเป็นหนึ่งในสี่เหตุผลที่ทำให้ต้องมีการยึดอำนาจ โดยมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือคตส.การแต่งตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ชุดใหม่